สวัสดีครับ ผมตั้มจาก CarInner ครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาขับทดสอบ Toyota Corolla Cross ในรุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด และก็ที่เห็นอยู่ข้างๆผมนะครับ นี่ครับ ขวามือของผมก็คือรุ่น Premium Luxury เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ราคาที่ตั้งเอาไว้ หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน บาท ซ้ายมือของผมเป็นรุ่น GR Sport นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด ราคาที่ตั้งเอาไว้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อเทียบกับโฉมที่แล้ว เดี๋ยวนี้นะครับผมมีโอกาสมาขับทดสอบจากกรุงเทพมหานครมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาริมทะเลแบบนี้นะครับ เราก็จะถ่ายทอดบรรยากาศการขับขี่นะครับ แล้วก็การทดสอบต่างๆ ให้กับทุกท่านทราบว่า feeling การขับขี่มันเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงอุปกรณ์ที่ปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ จะเห็นได้ว่าหน้าตาก็มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่เช่นกันนะครับ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่องของรายละเอียด แล้วก็ลงลึกในอุปกรณ์ที่มันดูแตกต่างกันในทุกๆรุ่นย่อยที่มีการขับขี่ แล้วก็ feeling ก็จะถ่ายทอดให้กับทุกท่านทราบเอาไว้ทั้งหมดครับ หลังจาก Toyota Motor ประเทศไทยประกาศราคาของ Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ในรุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีรายละเอียดที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าตาที่มีความทันสมัยมากขึ้น ออปชั่นฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่เหมาะสมกับการใช้งานในรถยนต์ยุคนี้ก็เติมเต็มเข้ามามากขึ้น โดยในระดับของราคานะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ที่เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport Plus ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับในรุ่นหรือว่าในกลุ่มของขุมพลังไฮบริดทั้ง สาม รุ่นย่อยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยของรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่ารุ่นพรีเมียมนะครับ ตั้งราคาเอาไว้ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท ส่วนในรุ่นถัดขึ้นไปนะครับ ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับที่เราขับมาทดสอบกันราคาที่ตั้งเอาไว้ หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน บาท และก็ในรุ่นท็อปสุดเป็นรุ่น GR Sport นะครับ ได้ดีไซน์ที่สปอร์ตเข้ามา อาจจะดูคล้ายเดิมนะครับสำหรับในรุ่น GR Sport แต่ว่าราคาก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเข้ามานะครับ ราคาที่ตั้งไว้ หนึ่งล้านสองแสน ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ ทั้งหมดนะครับต้องบอกว่าทุกรุ่นย่อยไม่ได้ปรับเปลี่ยนราคาเพิ่มเติม แต่ว่าได้ในส่วนของหน้าตาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าที่มีดีไซน์นะฮะหรือว่ามีมุมมองที่คล้ายกับรถไฟฟ้ามากขึ้น แต่ก่อนนะครับหน้าตาที่มันอาจจะมีดีไซน์คล้ายๆกับทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ตอนนี้ก็ถือว่าดีไซน์มันดูหรูหราและก็ทันสมัยลงตัวมากขึ้น รวมถึงมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจกเข้ามาหลังคาที่เป็นกระจกพาโนรามิกแบบนี้นะครับหรือว่าตัวหลังคาที่เป็นกระจกแบบนี้ก็จะถูกติดตั้งเอาไว้ในรุ่น Premium Luxury แล้วก็ในรุ่น GR Sport ครับทั้งสองรุ่นย่อยนะครับหรือว่าในรุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นท็อปก็ได้หลังคากระจกทั้งหมด ส่วนรุ่นเริ่มต้นนะครับในรุ่นพรีเมียมที่เป็นขุมพลังไฮบริดก็จะเป็นหลังคาเหล็กอยู่ครับ ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดที่ดูแตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับชุดโคมไฟหน้ามีการปรับเปลี่ยนใหม่ ขนาดเบ้าไฟขนาดโคมยังดูเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าดีไซน์ภายในนะครับในรายละเอียดด้านบนก็แตกต่างกันไป เพราะว่าได้เป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบคริสตัลเข้ามาสี่ดวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของไฟหรี่นะครับที่ตกแต่งเข้ามาแล้วก็เป็นไฟ Daytime Running Light ไปในตัวด้วยครับ นอกจากนี้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็ยังเป็นเส้นนำแสงที่สวยงามที่เรียกว่า Sequential ซึ่งจะติดตั้งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ด้วยครับ ส่วนอื่นๆนะครับจุดที่ต่างกันไปถ้าเทียบกับในรุ่น GR Sport นะครับก็คือตัวกันชนนะฮะในตัว GR Sport ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เน้นความสปอร์ตเข้ามานะครับก็จะเน้นตัวรถตัดกับสีดำเป็นหลักสำหรับในตัว GR Sport แต่ว่ารุ่นนี้ก็ได้กระจังหน้าแบบช่องดักลมที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับรถไฟฟ้ามากขึ้นครับ ก็จะดูทันสมัยมากขึ้นนะ ส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้สามห่วงที่เป็นโลโก้ Toyota ตัดขอบสีฟ้าก็ให้มาเหมือนเดิม แล้วก็เรต่างๆนะครับ จุดที่ดูแตกต่างกันไปก็คือไฟตัดหมอก ถ้าเป็นตัว GR Sport ก็จะได้ไฟตัดหมอกบริเวณมุมกันชน แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury นะครับก็จะได้ไฟตัดหมอกบริเวณกันชนด้านล่างเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็แตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับชุดตกแต่งภายในนะครับเหมือนกันพรีเมียม Premium Luxury ก็แลดูคล้ายกันก็จะมีสีให้เลือกหลากหลายเช่นกันนะครับเป็นสีแดงนะครับเบาะหนังสีแดงตกแต่งห้องโดยสารตกแต่งแผงแดชบอร์ดโทนสีดำเข้ามาก็แลดูสปอร์ตหรือว่าก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นเบาะนั่งสีดำเช่นกันนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสีตัวรถนะฮะก็แล้วแต่ว่าใครชอบสีภายในแบบไหน แต่ว่าก็ต้องดูสีตัวรถด้วยเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสีใหม่นะที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดเป็นสีเทานมนะครับหรือว่าบางท่านมักจะเรียกกันว่าเทาลัมโบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีใหม่ที่น่าสนใจมากๆใน Toyota Corolla Cross ครับและดูเตะตาเลยนะเป็นสีที่ดูทันสมัย แต่ว่าสีที่ผมชอบจริงก็คือสีขาวมุกนะครับมันก็ตัดกับสีดำตัดกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่ตกแต่งเข้ามาได้อย่างลงตัวเช่นกันครับ ขุมพลังไฮบริดใน Toyota Corolla Cross นะครับ เห็นแบบนี้หน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ output กำลังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแรงม้าแรงบิด และก็ชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เข้ามาใหม่ ให้มันมีความทันสมัยมากขึ้น ให้มันมีในเรื่องของการใช้งานที่ลงตัวมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ขุมพลังไฮบริดก็จะประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Double Overhead Camshaft พร้อมกับระบบวาล์วแปรผัน วี วี ที ไอ นะครับ โดยกำลังของเครื่องยนต์สูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที และก็แรงบิดสูงสุดของเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ฉีดจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด อี เอฟ ไอ ครับ พร้อมกับรองรับน้ำมันเบนซินได้สูงสุดถึงแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ด้วยครับ สำหรับมอเตอร์ที่ติดตั้งเข้ามาเป็นมอเตอร์แบบซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรนะครับ ซึ่งตัวมอเตอร์มีแรงดันไฟสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย โวลต์นะครับกำลังของมอเตอร์นะครับสูงสุด ห้าสิบสาม กิโลวัตต์ ส่วนแรงบิดสูงสุดของตัวมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรครับ และก็เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะได้กำลังรวมสูงสุดมากถึง เก้าสิบ กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าด้วยกันครับ ส่วนในตัวแบตเตอรี่ที่ติดตั้งเข้ามาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบนิกเกิลไฮไดรด์ขนาดเท่าเดิมทุกอย่างนะครับ
ในรายละเอียดของเครื่องยนต์ก็จะมีการพัฒนาใหม่เช่นกัน อย่างเช่นตัว เอ็ม จี สอง หรือว่ามอเตอร์สองที่เป็นมอเตอร์ขับนะครับ ตรงนี้ก็มีการพัฒนาในส่วนของหน้าสัมผัสใหม่เช่นกันของเดิมก็จะเป็นลักษณะแกนรูปตัว Y แต่ว่าของใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นลักษณะของแกนรูปตัว X เพราะฉะนั้นในเรื่องของการหมุนแต่ละรอบก็จะได้ output ออกมาเยอะกว่า ของเดิมก็อยู่ที่ประมาณ สาม ครั้งนะครับต่อการหมุนหนึ่งรอบ แต่ว่าของใหม่ก็ทำได้ประมาณ สี่ ครั้ง เพราะฉะนั้น output ก็จะทำได้ดีขึ้น ส่งผลให้มีแรงบิด ส่งผลให้มีการจ่ายไฟผลิตไฟไปเพิ่มแรงบิดในช่วงการออกตัวได้ดีขึ้นเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการพัฒนาในส่วนของ Direct Coil หรือว่าคอยจ่ายไฟใหม่เช่นกัน ซึ่งจะเป็นคอยที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิมเช่นกันครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการพัฒนา อี ซี ยู ใหม่ มีการปรับเปลี่ยนเขียนซอฟต์แวร์ใหม่ ให้มีการทำงานที่เหมาะสมกับขุมพลัง เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่มากขึ้นเช่นกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการ Advance ไฟนะครับ ปรับเพิ่มองศาจุดระเบิดจากเดิม ยี่สิบแปด เป็น สามสิบห้า เพื่อจะให้มีองศาในการจุดระเบิดที่ดีขึ้น การทำงานของลูกสูบนะครับ ก็จะทำงานในเรื่องของการอัดอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเช่นกันครับ
ห้องโดยสารนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะ หน้าจอก็ได้หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วมา ซึ่งรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็กล้องรอบทิศทางกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันก็ใส่เข้ามาด้วยครับ ครบเครื่องเลยนะในส่วนของเครื่องเสียงที่มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่นะครับ รายละเอียดต่างๆก็ให้มาครบ กล้องแสดงภาพก็มีรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น ก็จะมีเพียงกราฟิกการทำงานของระบบไฮบริดนะครับที่ผมมองว่าอาจจะดู ไม่ว้าวเท่าไหร่นะ นะอาจจะดู พื้นๆไปหน่อยนะครับ แต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับ ผมก็ถือว่า มีความทันสมัยเลยนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดหน้าจอ ส่วนข้อมูลอื่นๆนะ ก็ถือว่าให้มาครบนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยต่างๆนะครับ การแสดงภาพต่างๆ ก็ให้มาครบนะครับ รุ่นนี้ก็ที่เราขับใช้งานกันมานะครับ ทำได้ประหยัดเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าไม่นับจอดเมื่อกี้นะที่เราขับเดินทางไกลมาอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการขับทดสอบเดินทางไกลแบบนี้นะครับ จัดว่าประหยัดเลยทีเดียวนะครับทำได้ใกล้เคียงหรือว่าทำได้พอๆกับรถยนต์อีโคคาร์เลยนะครับ รถขนาดใหญ่แบบนี้ขับแล้วก็นั่งสบายแบบนี้นะครับ มันก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะในตัวเบาะนั่งก็มีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะเฉดสีของหนังสีแดงนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นหนังสีแดงนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้มันมีสีที่เข้มมากขึ้นนะ เข้มกว่าเดิมเล็กน้อย แล้วก็รายละเอียดของแผงแดชบอร์ดคอนโซลนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการตัดด้วยหนังสีแดง แต่ว่ารุ่นใหม่ก็จะเป็นโทนสีดำเข้ามาทั้งหมด ซึ่งผมมองว่ามันสวยเลยนะ มันดูสปอร์ตมากขึ้น มันดูเตะตามากขึ้นครับ ก็ได้มาครบนะชุดแอร์แยกส่วนซ้ายขวานะครับ มีในส่วนของช่องแอร์ด้านหลังที่ให้ความเย็นสบายทั่วถึงอยู่แล้วนะครับ ช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆ ก็ให้มาครบทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง รวมทั้งการเพิ่มในส่วนของ Wireless Charger นะครับ ติดตั้งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็จะใส่เข้ามานะ ทั้งในรุ่นรองท็อปแล้วก็ในรุ่นท็อปครับ และจุดอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ก็ยังใส่เข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าแตกต่างเลยนะ ของเดิมเป็นเบรกแบบใช้เท้าเบรกอยู่ ซึ่งดูโบราณมาก แต่ว่าของใหม่ที่ใส่เข้ามานะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold ตอนนี้ก็จัดเต็มแล้วนะครับ โหมดการขับขี่ต่างๆ ก็ปรับเซตเข้ามาให้เราเลือกได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะครับ Normal Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ ก็ใส่เข้ามาครบเช่นกันครับ มีทั้งโหมดการขับขี่ มี อี วี Mode นะครับ ให้เราขับได้ในระยะทางสั้นๆนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ไม่ใหญ่มาก เป็นแบบนิกเกิลไฮไดอยู่นะครับ ใช้งานสั้นๆได้อย่างสบายๆ ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะครับ ก็ยังขับใช้งานในโหมด อี วี ได้อยู่ครับ ส่วนอื่นๆนะครับการบังคับควบคุมต่างๆพวงมาลัยก็เน้นนุ่มสบายช่วงล่างก็ถือว่าเป็นช่วงล่างที่ขับได้สบายก็จะมีความต่างจากในรุ่น GR Sport เช่นกันเพราะว่า GR Sport ก็จะมีการปรับเซตช่วงล่างให้มันดูต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพแม้ว่ามันจะเป็นแบบ twin tube เหมือนกันแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวความหนืดของโช้คอัพใหม่ปรับเปลี่ยนตัววาล์วใหม่นะครับในขณะที่กระบอกต่างๆหรือว่าแกนโช้คต่างๆก็ยังมีขนาดเท่าเดิมนะฮะเช่นเดียวกับตัวสปริงด้านหลังก็มีการปรับเปลี่ยน ขนาดของสปริงใหม่เพิ่มค่า K เข้ามาทำให้ในรุ่น GR Sport มันขับขี่ได้สนุกสนานมากขึ้นรถก็ค่อนข้างนิ่งมากขึ้นครับก็จะเป็นรายละเอียดที่ดูแตกต่างกันนะแต่ว่ารุ่นนี้นี่ครับพอผมลอง bump rebound นะครับขึ้นตัวหนอนดูมันก็ยังมีช่วงล่างที่นุ่มนวลแล้วก็ขับสบายเช่นกันครับ ก็จะมีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจประมาณนี้นะสำหรับอุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาเช่นเดียวกับตัวหลังคานะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปเดิมนะก็จะได้หลังคาแบบ ซันรูฟเข้ามานะครับเปิดปิดควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับแต่ว่าตัวม่านก็เป็นแบบเปิดปิดด้วยมืออยู่ส่วนรุ่นใหม่นะครับก็ได้หลังคากระจกเข้ามาเลยนะเป็นแบบ panoramic ใหญ่มากๆครับและก็ยังมีม่านเปิดปิด ที่สามารถควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยครับ ก็ให้มาครบนะเช่นเดียวกับตัวกระจกต่างๆนะครับผมก็ลองขับเดินทางไกลดูก็พบว่าแดดที่ส่องผ่านเข้ามานะครับอุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนอะไรเท่าไหร่นะก็ถือว่าเป็นกระจกตัดแสงกระจกกรองแสงได้ดีพอสมควรเลยครับภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะถ้าเปรียบเทียบกับในรุ่น GR Sport ที่เราได้ทดลองขับมาเมื่อกี้นี้นะครับก็ได้ลองขับลองจับเจ้า GR Sport ก็ยังเป็นรถที่มีความโดดเด่นของช่วงล่างเหมือนเดิมนะแม้ว่าดีไซน์ของรุ่น GR Sport นะครับอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักก็จะมีเพียงในเรื่องของไฟด้านหน้านะครับที่มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาเช่นเดียวกับในเรื่องของ ตัวกระจกหรือว่าตัวหลังคาที่เป็นแบบ panoramic นะครับที่ใส่เข้ามาก็จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างแตกต่างเมื่อเทียบกับในรุ่น GR Sport โฉมที่แล้วครับส่วนอื่นๆนะครับในรายละเอียดก็ถือว่าใกล้เคียงเดิมนะ ส่วนตัวผมแล้วก็ค่อนข้างประทับใจในเรื่องของความสบายในการขับขี่อยู่แล้วนะครับได้ช่วงล่างที่นุ่มนวลเข้ามานะครับแม้ว่าช่วงล่างจะเป็นแบบอิสระ MacPherson strut แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบ torsion beam ก็ตามแต่ว่าบอกได้เลยนะครับว่าช่วงล่างให้ความนุ่มนวลและก็ขับได้อย่างสบายนะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า อี พี เอส ที่ใส่เข้ามาก็ถือว่าควบคุมได้ง่ายและก็คล่องตัว รวมถึงก็ยังมีในเรื่องของมอเตอร์ที่จะทำการควบคุมแปรผันตามความเร็วของรถด้วยนะครับก็จะเป็นจุดเปลี่ยนจุดต่างนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้เช่นกันนี่ครับ ผมเปิดให้ดูเลยนะครับว่าใส่ในตัวของ กล้องรอบคันกล้องรอบทิศทางที่มีการปรับปรุงเข้ามารายละเอียดของภาพก็มีความชัดมากขึ้นนี่ฮะ ปรับเปลี่ยนมุมมองได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ ด้านหน้านะครับรอบทิศทางนะครับมุมมองหลากหลายมากมุมมองซ้ายขวาก็มีแล้วก็ สามร้อยหกสิบองศานะครับเหมือนกับรถไฟฟ้าเลยนะครับใส่เข้ามาสวยโดนใจมากครับ
โอ้โห รายละเอียดของช่วงล่างนะ ด้านหลัง แม้ว่ามันจะเป็นแบบ torsion beam ก็ตาม แต่ว่าก็ จัดเต็มเลยนะ coil spring นะครับ ในรุ่น GR Sport ก็คนละสเปคนะ เป็นสเปคที่มีค่า K สูงขึ้นนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ที่สูงขึ้นกว่าเดิม สำหรับตัวค่า K สปริงเช่นเดียวกับช็อคอัพก็จะมีการ ออกแบบแล้วก็พัฒนาให้มันมีความหนืดมากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับในรุ่น Premium Luxury ครับ ส่วนตัวคาลิเปอร์เบรกนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาทดสอบแล้วก็พบว่ามันเป็นรถที่เบรกได้ดีเช่นกันนะครับ นี่ คาลิเปอร์เบรกหลังตัวเบอเริ่มเลยนะครับนี่ มาดูกันตรงนี้ดีกว่า นี่ ตรงนี้ครับ ใต้ท้องรถที่เป็นตัว H-arm นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันรุ่นนี้ก็ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ ก็จะเป็นบาร์ที่เพิ่มความแข็งแกร่งของตัวบอดี้และก็จะทำให้มันมีเสถียรภาพในการทรงตัวได้ดีขึ้นนะ ส่วนชุดด้านหน้านะครับนี่ฮะด้านหน้านะครับ เป็นแบบอิสระ MacPherson strut นะครับ ปีกนก ที่ใส่เข้ามา นี่ผมพูดอยู่เสมอนะ รถจีนปีกนกจะเล็กมาก แต่ว่าถ้าเป็นรถญี่ปุ่นดูดูเขาออกแบบครับ ขนาดปีกนกใหญ่มากนะ แม้ว่าจะเจาะรูลดน้ำหนักก็ตาม แต่ว่าตัวขนาดปีกนกมีความแข็งแรงสูงครับ แตกต่างกันแน่นอนนะ ลองไปเทียบได้กับ รถไฟฟ้าจากจีนหลายรุ่นเลยนะครับ ที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงในเรื่องของความแข็งแกร่งทนทาน ส่วนจุดอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ จัดเต็มอยู่แล้วตั้งแต่ตัวคาลิเปอร์เบรกนะฮะ coil spring ช็อคอัพช็อคอัพก็ใน ส่วนของช็อคอัพด้านหน้าก็มีการออกแบบแล้วก็พัฒนานะครับตามสไตล์ของ GR Sport เช่นกันนะครับ มีความหนืดมากขึ้น ก็จะมีเพียงโช้คและก็สปริงด้านหน้านะที่ไม่ได้แตกต่างกันเมื่อเทียบกับใน Premium Luxury ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับเจาะลึกในรายละเอียดแบบคร่าวๆให้กับทุกท่านได้ทราบว่า Toyota Corolla Cross ในรุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ขับขี่เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ในรุ่น Premium Luxury รุ่นนี้ที่เรานำมาขับทดสอบกันนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ปรับเปลี่ยนเข้ามามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะหลังคาที่เป็นกระจกแบบ พาโนรามิกเข้ามานะครับมันก็ให้ความหรูหรามากขึ้น แล้วก็ให้ความโปร่งโล่งสบายมากขึ้น แต่ว่าหลายท่านยังกังวลอยู่ว่ามันร้อนไหมนะครับที่เราขับทดสอบกันมาวันนี้ก็ต้องบอกว่ายังเย็นสบายอยู่ เพราะว่ามีม่านเปิดปิดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกัน แล้วก็พอเราลองเปิดม่านออกมาดูนะครับแสงแดดที่แผ่ลงมาก็ถือว่าตัวกระจกก็กรองแสงได้ในระดับหนึ่งแล้วเช่นกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะที่ให้หลังคากระจกเข้ามา และก็อุปกรณ์อย่างเช่นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ก็ใส่เข้ามาในทุกรุ่นย่อยนะครับน่าสนใจมากๆ ขับขี่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับก็เป็นรถ crossover เอส ยู วี ที่ขับขี่ได้อย่าง สบายๆ เดินทางไกลเดินทางใกล้ๆนะครับต้องบอกว่ามันขับขี่ได้สบายมากๆ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่เราขับเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่ประจวบคีรีขันธ์ไปกับทริปนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดเลยนะทำได้ระดับเดียวกับรถยนต์อีโคคาร์เลย แต่ว่าได้ตัวรถใหญ่ขนาด C segment แบบนี้เข้ามา แล้วก็การตอบสนองการขับขี่ต่างๆ อัตราเร่งก็ทำได้ดีพอตัวนะครับ ในจังหวะเร่งแซงต่างๆ มันก็ตอบสนองได้อย่างทันใจเช่นกัน เช่นเดียวกับระบบเบรกนะครับ การตอบสนองของแป้นเบรกต่างๆ ก็ถือว่าน้ำหนักเบรกค่อนข้างดีนะครับ เบรกฉุกเฉินต่างๆ ก็ทำได้มั่นใจ เพราะว่ามีในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงอย่าง Toyota Safety Sense ติดตั้งเข้ามานะครับ ก็จะมีทั้งกล้องด้านหน้าแล้วก็เรดาร์นะครับติดตั้งเข้ามาด้วย สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะครับที่มอบโอกาสให้เรามาร่วมทดสอบร่วมทริปทดสอบเดินทางจากกรุงเทพมาที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับระยะทางไปกลับเกือบเกือบห้าร้อยกิโลเมตร แล้วก็ได้ถ่ายทอดข้อมูลให้กับทุกท่านทราบเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ